สวัสดีครับ ทุกๆคนนะครับผม พบกับผมนะครับ Anawin Channal นะครับผม วันนี้ก็เก็บบรรยากาศ ความสวยงามนะครับ เป็น น้ำค้างเป็นหมอก มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม เช้านี้ก็สดชื่นมากครับผม บรรยากาศท้องทุ่งนา เขียวขจีแล้วก็มีหมอกมีน้ำค้างลงนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับผมมาฝากฝาก ให้ผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม เป็นไงบ้างครับ ชมความสดชื่นสวยงาม สูดอากาศบริสุทธิ์ชื่นใจได้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการ ทำงานขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชม ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับ เป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนสู้ๆ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมขอให้ทุกคนมีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม